อืม
อืม สุดยอดเลยอ่ะคุณแม่
ไม่รู้จะไปได้เท่าไหร่ครูโรส
โอ้คุณแม่หนูถามหน่อยค่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณแม่อายุมากแล้วเนาะแล้วคุณแม่นวดนะจากเมื่อก่อนเนี่ยที่คุณแม่บอกหนูว่า30นาทีเมื่อก่อนเขาให้เท่าไหร่นะ 20ออยโลแล้วก็มาให้เป็น25ออยโลตอนนี้ก็เยิ่มมาเป็น
เริ่มไม่ไหวแล้วนะ อืม เออเออ มาก
หลังจากโควิดได้29ออยโล
เพราะว่าหลังจากโควิดแม่ขึ้นเองตอนนี้แม่ขึ้นเองนะ
โอ้ โอ้ขึ้นเองนะ
ขึ้นมา29
เป็นตอนนี้มาเป็น35ว้าว
เขาให้เองสาม
ตั้งแต่เรียนนะให้เองเลยเนาะ
ให้เอง
อืมชื่นใจจังเลยค่ะคุณแม่รู้ไหมว่าหนูรู้ว่าคุณแม่อายุมากกว่า70แล้วเปิดร้านมามากกว่า8ปี9ปีแล้วตอนนี้คุณแม่ปรับราคาได้
ค่ะ นาง 7 ปี 7 ปีกว่า
ว้าวแล้วตอนนี้แม่คะหนูทราบว่าแม่เนี่ยแม่เล่าให้ฟังหน่อยสิแม่ได้ไปนวดให้กิซุนไทยอ่ำใช่ไหมคะหรือว่าไฟแนนซ์อ่ำนะ
ค่ะ
หรือว่าเอาอาไบอ่ำอาไบอ่ำ
ไม่ไม่ไม่ที่อาบายสามอาบาย
อืม
อาบายสาม
อาไบอ่ำเยี่ยมมากเลยค่ะคุณแม่คุณแม่ไปนวดให้เขาทุกอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ทุกอาทิตย์ทุกวันอังคารแต่ตอนนี้หลังจากโควิดแล้วไม่ได้ไปเลยแต่ว่าเขาจะมานวดกันที่ร้าน
อืม มานวดที่ร้านค่ะแม่ขาเล่าให้หนูฟังหน่อยสิที่ว่ามีลูกค้ามานวด90นาทีให้100ออยโลเนี่ยสุดยอดเลยอ่ะคุณแม่ทำยังไงอืม
แม่ก็ได้เขาเต็มที่แหละเพราะว่าดูอาการเขาแล้วมันทำ
นวดให้เต็มที่เนาะอืม
ใช้เต็มที่เพราะว่า แม่ก็จะไงอ่ะเราก็มีวิชามาใช้ให้หมดอ่ะ
เอาวิชามาใช้ให้หมดสุดยอดเลยค่ะอืม
ดูว่าเขาเป็นยังไงนะเราก็ทำแล้วเขาก็สบายตัวเขาบอกว่าโอ้โหเขากลับไปเขาดีใจใหญ่เลยเขาบอกว่า
ค่ะ จ้ะ ค่ะอืม
บอกกับน้องว่าฉันวันนี้ฉันไปนวดฉันได้นวดทั้งตัวแล้วฉันดีใจมากแล้วฉันนอน
อืม
โอ้โหเขาบอกดีมากเขาบอกอย่างนี้
ค่ะ คุณแม่ทราบไหมคะว่าสิ่งที่คุณแม่พูดเนี่ย
แล้วเขาก็ไปบอก
มันสร้างแรงบันดาลใจให้กับหมอนวดไทยหลายท่านเลยนะคุณแม่รู้ไหมเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานก่อนสิวันศุกร์ใช่ไหมวันศุกร์หรือวันเสาร์วันศุกร์ค่ะหนูมีลูกค้ามาบอกหนูว่าเนี่ยโรสฉันไปนวดที่นั้นมานะ1ชั่วโมง25ออยโลมีร้านอยู่7ร้านอยู่แถวๆนั้นทำไมนวดต่ำจังเลยพอฉันไปนวดคือก็คือขึ้นนวดไปถึงขึ้นเตียงนวดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็รู้สึกไม่ดีแล้วเขาก็มาหาหนูก็เลยเล่าให้หนูฟัง
ค่ะ
หนูก็เลยบอกว่าเนี่ยฉันก็พยายามให้ความรู้ให้แนวคิดของเขาแล้วหนูก็ได้รับคำที่แบบว่าคือ
ค่ะ
มีหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าการปรับราคาการตั้งราคาเนี่ยมันให้ดีให้เหมาะสมกับลูกค้าหนูชื่นชมคุณแม่มากเลยค่ะที่คุณแม่ปรับราคาได้บางคนเนี่ยเขาอึดอัดมากเลยนะคะคุณแม่
ขอบคุณมากค่ะ
คุณแม่คะหนูมีเรื่องนึงจะถาม
ค่ะ ค่ะ
ว่า เวลาที่คุณแม่ทำงานเนี่ย คุณแม่มีความสุขไหมเวลาแม่เห็นลูกค้าแล้วช่วยเขาให้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ แม่มีความสุขมาก
มีความสุขมากเนาะ
ไม่รู้นะ เมื่อก่อนเนี่ยแม่ไม่ค่อยกล้านวดนะแม่ไม่ค่อยไม่คือไม่มันสัมผัสกับร่างกายบอกตรงๆนะสมัยก่อนที่เรียนแม่เรียนมาเยอะไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้ พอมาทำเนี่ยมันไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยถนัดแต่ทำไปทำมาเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าแม่ รักอาชีพนี้มาก
เนาะคุณแม่รู้ไหมคะ
มันเหมือนมีความสุขอ่ะ
ว่าคุณแม่เนี่ยมีวัยวุฒิคุณวุฒิวัยวุฒิคืออายุมากกว่า70ปีแล้วและคุณแม่ยังทำงานนวดคนส่วนใหญ่จะมาหาคุณแม่ด้วยความรักและศรัทธาความเชื่อมั่นแล้วบวกกับความมั่นใจคุณแม่รู้ไหมว่าคุณแม่จะเป็นตัวอย่างให้กับหมอนวดไทยอีกหลายๆคนเลยที่มีรุ่นพี่รุ่นคุณแม่รุ่นคุณยายนะทำงานอย่างตั้งใจ
ค่ะ
หนูอยากบอกคุณแม่ว่าสิ่งที่คุณแม่ทำบางทีคุณแม่เหนื่อยคุณแม่ปรับดูราคานะว่าเดี๋ยวนี้ Deutsche Wellness Verband เนี่ยเขาอะใครที่เป็นสมาชิกนะอย่างน้อยๆในกลุ่มเนี่ยเขาจะราคา1ชั่วโมงเนี่ยมากกว่า60ออยโลดังนั้นหนูอยากบอกคุณแม่ว่าคุณแม่ก็เป็นหนึ่งในคนนั้นที่ทำดีอยู่แล้วแล้วปรับราคาได้ด้วยคุณภาพคือลูกค้าไว้ใจแล้วลูกค้าเชื่อใจอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่
ค่ะ
หนูนี่ภูมิใจและขอบคุณคุณแม่มากที่ให้โอกาสหนูด้วย
ขอบคุณมาก
แล้วอยากขอบคุณผู้หญิงไทยอะค่ะที่ช่วยโปรโมทร้านคุณแม่คุณแม่อย่าลืมเจอเขาแล้วก็โทรหาเขาแล้วบอกเขานะคะว่าขอบคุณและซาบซึ้งมากเลยที่เห็นคนไทยด้วยกันเชียร์บอกว่า
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
NuadThai ร้านคุณแม่เนี่ยดีอย่างไรเนี่ยหนูภูมิใจมากเลยค่ะจากเปลี่ยนที่ลูกค้านวด30นาที
อืม
คนที่ทำงานอาไบอ่ำแล้วเปลี่ยนมานวด1ชั่วโมงนี่นะสุดยอดเลยค่ะคุณแม่
ค่ะ
เนี่ย
บางคนก็มา90นาทีบางคนก็มาชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็ซื้อกุ้ยช่ายไปแจก เวลาเขามีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาซื้อไป
พนักงานเขาอีกเนาะ ค่ะโอ้ยสุดยอดเลยคุณแม่
ค่ะ แม่ก็อยู่แต่ไม่รู้
หนูและภูมิใจมันทำให้เรามีความสุขเนาะ
มีความสุขเสียดายอายุอาจจะทำได้เท่าไหร่ไม่รู้
โอ้เสียดายอายุคุณแม่คะ
ก็เหนื่อยค่ะ
เสียดายอายุหนูได้ยินคำนี้แล้วหนูปลื้มใจจังเลยอ่ะเมื่อวานนี้แม่เมียนก็มาหาหนูแม่เมียน คุณแม่ฟ้าใสเห็นเนาะแม่เมียนก็มาหาครูโรสเมื่อวานนี้นะ
ค่ะ
แม่เมียนอายุมากกว่า60ปีแม่เมียนขยันมากแล้วแม่เมียนรัก
ค่ะ ค่ะ
NuadThai มากแล้วแม่เมียนก็ปรับราคาจาก1ชั่วโมง35มาเป็น1ชั่วโมง45
ค่ะ
1ชั่วโมง
ค่ะ
50อย่างเงี้ยค่ะแม่เมียนบอกว่าอุ้ยอายุ60กว่าปีแล้วจะทำได้อีกนานแค่ไหน
ค่ะ
ดังนั้นหนูอยากบอกคุณแม่ทุกท่านเลยค่ะทั้งคุณแม่พวงเพชรคุณแม่ฟ้าใสคุณแม่เมียน ซึ่งแต่ละท่านล้วนอายุมากแล้ว
ค่ะ
แล้วเป็นปูชนียบุคคลในเรื่องของการ NuadThai น้ำใจที่ท่านคุยกับหนู น้ำใจที่ท่านไว้วางใจหนูครูโรสเนี่ย ขอบคุณมากๆ
ค่ะ
คุณแม่คะถ้าหากว่าคุณแม่มีเรื่องอะไรสงสัย
ค่ะ
คุณแม่ส่งข้อความหาหนูได้นะคะ แล้วก็
ค่ะ
หนูอยากบอกคุณแม่ว่าสิ่งที่คุณแม่ทำเนี่ย คุณแม่อย่าลืมดูการแช่เท้า ดูการใส่ใจทุกกระเบียดนิ้ว ใส่ใจทุกขบวนการ
ค่ะ
แล้วใส่ใจถึงความรู้สึก
ค่ะ
โฟกัสที่ลูกค้า แล้วก็ฝากลูกค้าว่าวันนี้เธอบอกต่อลูกค้าให้ฉันวันละสองคนได้ไหม คนที่เธอรัก เพราะมันจะช่วยขยายวงจรนะคะ ขยายความดีที่คุณแม่ทำกับเขาเนี่ย แล้วจะทำให้คุณแม่มีลูกค้าชั้นดีแบบนี้ตลอดนะคะ คุณแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้คุณแม่
บางทีมีลูกค้าถามแม่ว่าเธอจะทำอีกนานเท่าไหร่เขาถามแม่
ค่ะ ค่ะค่ะ
แม่บอกไม่รู้ฉันจะทำจนกว่าเธอไม่ทำกับฉัน
<laughs>
เขาหัวเราะ
เนอะโอ้เนาะคุณแม่คะ หนูอยากฝากเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
คุณแม่รู้ไหมคะ
ค่ะ
คุณค่าของการ NuadThai เนี่ยมันอยู่ตรงไหน บางคนเนี่ยเขาบาดเจ็บเป็นเหมือนมะเร็งเรื้อรัง
ค่ะ
บางคนเขามีปูด มีน็อต เขาเรียกว่าจุด pain point ของเขาเนี่ยมันแข็งมันเป็นไต บางครั้งการนวดครั้งเดียวมันไม่หายทันที แต่ด้วยหัวใจของเราเป็นคนรักงาน เราอยากให้ลูกค้าดีขึ้นดีขึ้น คุณแม่ทราบไหมคะ วิธีการพูดที่จะให้ลูกค้ามาหาเรา เวลาพูดแล้วเราจะไม่รู้สึกกระดากใจ และเวลาพูดแล้วไม่รู้สึกว่าเราอยากได้เงินเขาหรือเปล่า
อืม
เราพูดอย่างนี้นะคะ คุณแม่หนูแนะไอเดียค่ะ เพราะว่านักเรียนหลายท่านเนี่ยรู้สึก
ค่ะ
guilty และไม่มีความสุขนะคะว่าจะพูดยังไงวะเขาถึงจะรู้ว่าเราไม่ใช่ว่าอยากได้เงินแต่เขา แต่เราอยากบอกว่าการที่เราสะสมความเครียด
ใช่
การที่เราสะสมความเจ็บปวดนี้นะเราสะสมมานาน
ใช่
การที่เราจะนวดครั้งเดียวให้หาย แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย วันหนึ่งมันก็จะกลับมาหาคุณเหมือนเดิม ดังนั้นจะดีกว่าไหมว่าสิ่งที่เรานวดกันเนี่ย
ใช่
นวดแบบสม่ำเสมอ นวดทุกอาทิตย์ หรือว่า
ค่ะ
พอทุกอาทิตย์เสร็จแล้วสัก4สัปดาห์ ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์4สัปดาห์แล้วเราก็เลื่อนนวดเป็นนวดทุก2อาทิตย์
ค่ะ
เพื่อปรับสมดุลในร่างกาย เพื่อทำร่างกายให้เราร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็ให้เราแข็งแรงมากยิ่งขึ้น มันจะดีกว่าไหม เพราะว่าถ้าไอ้จุดน็อตตรงนี้ ผังผืดตรงนี้มันเป็นไตแล้วแข็ง แล้วผังผืดตรงเนี้ยมันไปอยู่ตรงจุดที่สำคัญของร่างกายเรา อย่างเช่น แขนขวาชาชามากไปทำงานไม่ได้ แขนตึงจะหยิบจับอะไรก็ไม่สะดวก ถึงมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน ก็จะทำให้เราไม่มีความสุข หนูมองว่าสิ่งนี้ถ้าคุณแม่พูดถึงอ้างอิงถึงลูกค้า
ค่ะ
คุณแม่จะได้ใจลูกค้ามากเลย แล้วคุณแม่จะไม่ต้องเสียเวลาเลยค่ะ อย่าบอกคนเยอะนะ บอกแค่2คนก็พอแค่นี้ฉันก็รับไม่ไหวแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคุณแม่
ค่ะ
พอคุณแม่สร้างรายได้ค่านวด 90 นาที 100ออยโลเสร็จแล้วนะ คุณแม่ทำได้เยอะเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนคุณโรส1ชั่วโมงเนี่ยเอ้ย90 นาที 99ออยโลคุณแม่สุดยอดมากเลย เดี๋ยวนี้คุณโรสก็เป็น1ชั่วโมงมากกว่า 150ออยโล90 นาทีอะค่ะ ดังนั้น
ค่ะ
ความสามารถของเรา คุณค่าที่แพงที่สุดของเรา มันท้าทายนะคุณแม่ คุณแม่อายุมากกว่า 70 ปีแล้วว่า แล้วคุณแม่ทำได้ 90 นาทีมากกว่า 100ออยโลนี่มันรู้สึกภูมิใจอะค่ะคุณแม่ ต้องประกาศให้โลกรู้ หนูก็เลยต้องขออนุญาตคุณแม่นะ ไลฟ์สดเลยเนี่ยค่ะ บอกทั่วโลกเลยค่ะ ให้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อคุณแม่ฟ้าใส และคุณแม่ฟ้าใสเป็นหมอนวดไทยที่อยู่เบรเมน แล้วคุณแม่ฟ้าใสนี่นะ
เบรมาฮาเฟนค่ะ
เบรเมนฮาเฟน
เบรมาฮาเฟน
เบรมาฮาเฟน
มันจะมีเบรเมนอีกที่หนึ่งแล้วก็ของแม่อยู่ในเบรมาฮาเฟน
สุดยอดเลยค่ะเบรมาฮาเฟนเนี่ย แล้วหนูชื่นชมมากเลยคนไทยที่รักกัน
ค่ะ
แล้วก็คนไทยโปรโมทร้าน คุณแม่ฟ้าใส ร้าน NuadThai ฟ้าใสนี่นะ ให้ประชาชนแถวนั้นทราบสุดยอดเลยค่ะคุณแม่ เรามีหน้าเป็นอาวุธ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากมากเลย
แล้วหนูจะขออนุญาตนำคุณแม่เนี่ยบอกคนทั่วโลกเลยนะคะว่า
แต่
มันท้าทายมากค่ะ มีหลายร้านรุ่นน้องๆ อายุ 30 40 1 ชั่วโมง 30 ออยโล 1 ชั่วโมง 35 ออยโล ยังทำกันอยู่ ทั้งๆที่ก็เก่งก็เยอะ แต่เพียงแต่ว่าหนูจะบอกว่าคนเราเนี่ยมีกรอบ mindset กรอบความคิดแตกต่างกัน แล้วตอนนี้หลังจากโควิด-19 ยังไงโควิดมันก็อยู่กับเรานะคุณแม่ แล้วคุณแม่ก็ยังทำงานด้วยความสุขและภาคภูมิใจ
ใช่
90 นาที 100 ออยโล สุดยอดมากเลยค่ะ
อืม
หนูขออนุญาตแชร์นะคะ คุณแม่ หนูแชร์ความรู้จากคุณแม่
อ๋อ
หนูขออนุญาตบอกคนทั้งโลกเลยค่ะว่า
อ๋อได้ค่ะ
คุณแม่ฟ้าใสคนนี้ทำงานมา 7-8 ปี กี่ปีนะคะคุณแม่
แม่เรียนมาทั้งหมดก็จะเรียนนะเนาะแต่ก่อนแม่ไม่กล้าทำเพราะไม่กล้าสัมผัสกับคนไม่ชอบแม่เรียนมาทั้งหมดก็มี20กว่าปีละ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะแต่ไม่กล้าทำ
แต่แม่ไม่ได้ทำเลย
ไม่ได้ทำเลย
ไม่กล้าทำไม่กล้าทำเพิ่งจะมาทำที่นี่แหละทำตอนได้เจ็ด
อืม
แม่มาได้ปีกว่าแม่ก็เปิดร้าน
มาได้ปีกว่าแล้วแม่ก็เปิดร้านอืมค่ะ
งูปลาปลาภาษาไม่ได้แต่แม่มั่นใจวิชาไงเออ
ค่ะ เนี่ยคือคุณแม่อินในวิชามั่นใจในวิชาความรู้
แม่ก็เลย
NuadThai แล้วแม่มาอยู่แค่1ปีเปิดเลย
ค่ะ
ตอนนั้นแม่ก็อายุมากแล้วเนาะ
ปีกว่า
เห็นไหมเปิดมากี่ปีแล้ว
ค่ะ 60แล้วตอนนั้น
60 ปีแล้วค่ะ
60 กว่าแล้วอ่ะ60กว่า60กว่าแล้ว
โอ้ย
อืม
กราบขอบพระคุณแม่มากเลยค่ะ
เพราะว่าตอนที่แม่เรียนน่ะ
อืม
ครูจะให้แม่นวดเรื่อยเลยครูนะก็นวดเสร็จครูจะบอกเนี่ยมือหนึ่งนะนี่มือหนึ่งแม่ก็งงงเพราะว่ามือหนึ่งได้ไงแม่ไม่ได้นวดเก่งเพราะเราแค่เรียนแล้วไม่กล้าทำที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอที ช่วงหนึ่งลูกชายแม่พิการคนหนึ่งอ่ะก็เลย
ค่ะ
ไปสอบเนี่ยไปเรียนชั่วโมงไม่ครบตอนนี้
จ้ะ
ที่โรงเรียนก็มีเขาบอกว่าแม่เรียนไม่ครบไม่ให้สอบตอนนี้ครูแม่บอกว่าแต่เขานวดถูกเส้นนะเขาบอกอย่างนี้
อืมอืมค่ะ
เขาก็เลยอาการก็ได้อนุญาตให้แม่สอบ
สุดยอดเลยค่ะอืมสุดยอดเลยค่ะ
อืม ให้แม่สอบได้
คุณแม่คะอืม
ตอนนั้นเราก็ยังเข้าใจนะว่าแม่จะมือหนึ่งได้ไงแม่ไม่ได้นวดไม่ค่อยกล้านวดคนไง
อืม ค่ะ
เออแต่พอมาเปิดร้านมาที่นี่อ้าว
อืม
มาครั้งแรกเขาเอาที่ Hamburg แหละให้แม่ไปฝึกมือว่าจะรับไง
ค่ะ
แม่ไปฝึกเขาบอกว่าโอ้ยได้เลยนะได้เลยนะเขาบอกงี้เอาไว้เลยนะอย่างนี้ฝรั่งชอบ
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
นวดเนียนๆนิ่มๆอ้าว
ค่ะอืมค่ะ
โอเค ก็ไม่ได้ทำหรอกเพราะมันไกล
ค่ะ
แค่ไปทดลองตัวเองเฉยๆ
ค่ะ
ค่ะแล้วตอนหลังมาก็เลยตัดสินใจพอดีมีคนก็ช่วยร้านเล็กๆเดือนละ140อ่ะ
ค่ะ ค่ะอุ้ยค่าเช่าแม่
<chuckles> เราลองคิดดูว่ามันแค่ไหน
น่ารักจังเลย
<chuckles>
เดือนละ140แม่จ๋าเมื่อวานเนี้ย
ค่ะเราคิดดูที่แค่ไหน
แม่รู้ไหมเมื่อวานเนี้ยหนูได้รับข้อความมาจากน้องอีกท่านหนึ่งบอกว่าครูขาค่าเช่าร้านแค่350เองนะหนูเนี่ยนวดก็ถูก1ชั่วโมง39ออยโลทำยังไงหนูจะได้รายได้เพิ่มครูก็เลยบอกว่าถ้าหนูอยากได้เรียนรู้เร็วหนูมาหาครูมาหาครูโรสจะจับมือทำจะบอกขั้นตอนจะช่วยด้วยว่าหนูควรจะปรับเรื่องอะไรแล้วเพราะว่าถ้าหนูอยากรู้เร็วนะก็มาทำเหมือนคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
เมียนมาหา coaching กับครูก็ได้เพราะว่าการ coaching น่ะนอกจากการปรับแล้วการดึงศักยภาพของตัวเองมาใช้แล้วหนูปลื้มใจมากเลยที่คุณแม่เองเนี่ยเรื่องของอินเทอร์เน็ตก็ไม่เก่งแต่คุณแม่ฟังคลิปครูโรสฟังฟังฟังเหมือนแม่เมียนเลยค่ะฟังบ่อยแค่ไหนหนูถามหน่อยเถอะเพราะว่ามีคนบางคนบอกว่าฟังจนลูกบอกว่าแม่ครูโรสเข้าไปอินในฝันแล้วยังเข้าไปในฝันแล้วยังอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่หนูก็เลยว่าฟังเถอะถ้าฟังแล้วได้กำลังใจฟังแล้วทำให้เรามีแรงพลังเนี่ยเพราะว่าสิ่งที่หนูพูดมันคือเรื่องจริงเพราะหนูไม่ได้เรียนอย่างเดียวหนูทำงานเหมือนพวกคุณด้วยแล้วหนูรู้เทคนิคสิ่งเหล่านี้แหละค่ะจึงจะทำให้เราได้รายได้ที่ดีคุณแม่คะหนูอยากบอกว่ากราบขอบพระคุณคุณแม่มากค่ะขออนุญาตไปรับลูกชายแล้วนะคะพอดีว่าลูกชายมาหาหนูค่ะกราบขอบพระคุณด้วยหัวใจค่ะ
ค่ะ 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 นะ <chuckles> อืม ค่ะ โอ้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
แล้วก็สู้ๆนะคุณแม่หายไวๆสุขภาพดีขึ้นดีขึ้นทุกวันนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะหนูวางสายนะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าครูโรสคุยกับคุณแม่ฟ้าใส คุณแม่ฟ้าใสอายุมากกว่า70ปีแล้วคุณแม่ตั้งใจในการทำงานมากแล้วฟังอีกรอบนะคะว่าเคล็ดลับความรู้ดีๆที่คุณแม่แบ่งปันเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากๆกราบขอบพระคุณคุณแม่ฟ้าใสคุณแม่เมียนคุณแม่พวงเพชรท่านเหล่านี้ล้วนเป็นคนที่ช่วยส่งเสริมให้หมอนวดไทยเรามีชื่อเสียงครูขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะคะลูกชายครูมาแล้วสวัสดีค่ะ